เพื่อนๆลงทะเบียน Thailand Pass ผ่านและได้รับ QR Code กันแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับก็คลิปนี้พูดวันที่ 3 ของการลงทะเบียน Thailand Pass แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัญหาเริ่มคลี่คลายมีคนบอกว่าต่อให้ไม่ได้เคาะเว้นวรรคตามที่อ๊อฟเคยพูดก็ตามก็สามารถผ่านได้แล้ว แต่ทีนี้ประเด็นถัดมาคือกี่วัน กว่าจะได้ผลผ่านคือพอเราผ่านแล้วเนี่ยเราจะต้องได้ QR Code ส่งมาในอีเมล เนี่ยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ระบบ Thailand Pass ได้อนุมัติการลงทะเบียนของท่านแล้วท่านสามารถดาวน์โหลด Thailand Pass QR Code ในรูปแบบ PDF ได้โดยคลิกที่ไฟล์แนบก็คือมันจะอยู่ในอีเมลนี่แหละเป็นไฟล์ PDF แนบมานะครับ แต่ทีนี้คือจำนวนคนผ่านสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วออฟเนี่ยก็ทำไปเยอะอยู่นะคือผ่านนี่คือไม่ได้หมายความว่าเราจะโดนปฏิเสธหรืออะไรอย่างนี้นะคือหมายถึงว่าเขาทำให้เราเสร็จแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์จาก 100% เนี่ยก็คือของเราก็ยังไม่เยอะน่าจะประมาณไม่เกิน 10% ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเหมือนกับ COE ก็คือเขาจะทำให้คนที่วันเดินทางใกล้ๆก่อนฉะนั้นถ้าเราได้ยินว่าตอนนี้ใครได้รับ QR Code Thailand Pass แล้วเนี่ยแสดงว่าวันเดินทางเขาอาจจะใกล้เพราะว่าคนที่เราผ่านแล้วก็ได้ QR Code ส่งมาแล้วเนี่ยวันเดินทางก็ประมาณวันที่7พฤศจิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วเขาก็ต้องรีบทำให้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆร้อนใจนะครับจากคลิปก่อนที่ออฟพูดเนี่ยติดต่อสถานทูตไปสถานทูตในประเทศที่เราอยู่นี่แหละเขาจะเร่งไปให้คือสถานทูตเขาไม่ได้มาทำโดยตรงเหมือนกับ COE แต่ว่าเราสามารถเร่งผ่านทางเขาได้เพราะว่า Thailand Pass เนี่ยไม่มีช่องทางติดต่อใดๆฉะนั้นเราติดต่อได้ที่เดียวคือสถานทูตซึ่งเราได้ถามสถานทูตไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ขอชื่อนามสกุลหมายเลขพาสปอร์ตมาเขาบอกว่าจะเร่งทางไทยให้ก็คือถ้าร้อนใจก็ถามสถานทูตไปเลยนะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์คนผ่าน Thailand Pass หมายถึงว่าทำเสร็จนะคือมันผ่านแน่ๆมันผ่านแน่ๆแค่ทำเสร็จเฉยๆอ่ะคนได้ QR code แล้วเนี่ยจาก poll นะครับเราทำกับ Community YouTube GoNoGuide แล้วก็กลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับปรากฏว่าไม่เกิน 10% ก็คือใจเย็นๆนะครับถ้าลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยสถานทูตเขาบอกว่า ได้แน่ไม่เกิน5วันหมายถึงว่าถ้าเรารีบนะอาจจะได้เร็วกว่านั้นฉะนั้นเขาบอกว่าได้แน่ๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยจาก poll ตรงนี้ลงแล้วผ่านหมดได้รับ QR code แล้วอันนี้ Community YouTube GoNoGuide นะครับ 9% ฉะนั้นเพื่อนๆที่มาบอกว่าตอนนี้ได้แล้วหรืออะไรเงี้ยคงจะอยู่ใน 9% นี้แหละ <laughs> คือยังเป็นส่วนน้อยอยู่ แล้วก็ลงทะเบียนแล้วได้รับอีเมลยืนยันแล้วแต่ยังไม่ได้ QR code ก็ 27% ก็1ใน3โดยประมาณ ลงแล้วขึ้น success แต่ยังไม่ได้อีเมลยืนยันคือมันหลายชั้นมากก็คือพอเรากดอะไรโอเคแล้วว่ามันมีวงกลมสีเขียวเครื่องหมายถูกแล้วว่าผ่านว่าจบแล้วหรืออะไรเงี้ย มันจะต้องมีอีเมลส่งมา ก็คือเราจะต้องได้อีเมลหน้าตาประมาณนี้ บางทีอาจจะมาช้านะครับ แต่ว่าสุดท้ายมาทุกคน ก็คือได้อีเมลนี้ก่อน ว่าโปรดรอผลพิจารณาการลงทะเบียนภายใน 7 วันทำการ อันนี้แหละที่ทำให้เราตกใจฮะ ไหนบอกว่า 3-5 วัน เอาเข้าจริงก็คือน่าจะได้เร็วกว่านั้น สถานทูตเขายืนยันมานะครับ โดยรวมแล้วคือคนผ่านไป 9% แต่ยังมีคนที่ขึ้นว่า error from API server อยู่ 4% ซึ่งตอนนี้ปัญหานั้นน่าจะแก้แล้ว ก็คือน่าจะไม่ต้องเคาะเว้นวรรคตามที่ออฟบอกแล้วนะครับ หรือถ้าอย่างอันสุดท้ายเนี่ยขึ้นว่า error from API server 4%เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับเคาะเว้นวรรคดูแต่มีคนบอกว่าไม่เคาะเว้นวรรคก็ผ่านแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะลอง ฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ก็ยังขึ้น error อยู่ก็ลองเคาะเว้นวรรคตรงหมายเลขพาสปอร์ตดู ครับแล้วก็ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งก็คนที่ลงแล้วได้รับ QR code แล้วก็ยังเป็นส่วนน้อยมากๆอยู่ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ QR code นะครับ แต่คิดว่าจะทยอยได้ภายในไม่กี่วันนี้ ถ้าใครใกล้วันเดินทางแล้วแล้วร้อนใจนะครับ ติดต่อสถานทูตไปเลย ทางเบอร์โทร ทางอีเมล ทาง Facebook Messenger ก็ได้ ส่วนใหญ่จะถามทาง Facebook Messenger นั่นแหละ แล้วเขาก็ตอบ เพราะตอนนี้เขาน่าจะว่างขึ้นกว่าเดิม เพราะเขาไม่ได้ต้องตัดสิน COE แล้ว ก็ยังเหลืออาจจะต้องทำ COE ของคนที่ยังตกค้างอยู่อีกไม่เท่าไหร่ ครับ ก็มาดูคอมเมนต์กันนิดหน่อยนิดนึงนะครับ จาก community YouTube GoNoGuide ในโพสต์นี่แหละ ที่ทำ poll นี่แหละนะครับ ขอปิดชื่อนะครับ เอาเฉพาะบางอันก็ อันนี้เขาบอกว่าได้ QR code แล้วค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมง กว่านี้ได้เร็วนะ เพื่อนที่ทำวันเดียวกันยังไม่ได้รับ อ้าว มีคนบอกว่าทางนี้ทำมา 2 วันแล้วยังไม่ได้อีเมลตอบกลับใดๆเลยกลัวไม่ผ่านจริงๆ คิดว่าผ่านแน่ครับ แต่เขาน่าจะทำให้คนที่รีบก่อน ก็อยากให้เพื่อนๆที่ผ่านแล้วไม่หมายถึงว่าได้ QR แล้วนะ เราก็ชอบใช้คำว่าผ่านไม่ผ่านอยู่เลยที่ทำเสร็จแล้วละกันเขาส่งมาแล้วเนี่ย วันเดินทางประมาณไหนใกล้ไหมอะไรเงี้ยเราอยากรู้คนที่วันเดินทางไกลๆเขาก็จะเอาไว้ทีหลังหรือเปล่า คือจะเรียงตามลำดับว่าใครรีบก็ทำให้คนนั้นก่อนหรือเปล่าอันนี้เราอยากรู้ฉะนั้นช่วยบอกหน่อยว่าคนที่ได้ QR code แล้วเนี่ยเดินทางวันไหน คนที่เราได้มาเนี่ยเดินทางประมาณ7พฤศจิกา8พฤศจิกาทั้งนั้นเลย อันนี้เราก็รอ QR เหมือนกันกรอกผ่านเมื่อวานก็คงเป็นวันที่1หรือ2แล้วมั้ง จะบินวันที่10นี้ค่ะวันที่10ยังไม่ได้นะ จะเดินทาง13นี้ขึ้น success แต่ไม่ได้อีเมลค่ะยังไม่มีอะไรตอบกลับเลย ถ้า success นี่คือของต่างชาติหรือเปล่าต่างชาติปกติจะมาเร็วนะ แต่ในที่สุดก็ต้องมาครับเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้เป็นอัตโนมัติยังไงไม่รู้อะ <laughs> เพราะว่ามีการมาเร็วมาช้าด้วย <laughs> ถ้าอัตโนมัติมันต้องมาทันทีสิ ของแฟนลงแล้วแต่ไม่มีอีเมลมาของเรามีอีเมลมารอ QR code กลัวไม่ทันจะได้เสียค่าตั๋วอีกสู้ๆนะคะ <laughs> อันนี้ได้ทันแน่นอนครับออฟคิดว่านะ เพราะว่าคนพิจารณาเขาต้องกลัวเสียหน้าเหมือนกันถ้าเกิดมีใครที่บินไม่ทันเพราะว่าเขาพิจารณาไม่ทันอย่างเงี้ยเขาต้องทำให้ทันแต่ว่าจะทันแบบฉิวเฉียดแค่1วันก่อนบินหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เครียดมากค่ะกลัวไม่ทันหรือไม่ได้ขึ้นมาทำไงล่ะได้ครับได้แน่ๆแต่ว่าจะได้แบบฉิวเฉียดหรือเปล่า <laughs> จ่ายทุกอย่างไปหมดแล้วทั้งเครื่องบินค่าโรงแรมกักตัวค่าประกันตอนนี้เครียดจนลงกระเพาะเบื่อมากๆกับกฎของไทยทั้งวุ่นวายทั้งยุ่งยากแถมระบบจุดๆเป็นเหมือนกันค่ะวันที่ลงแรกๆนี้หงุดหงิดมากวันๆไม่ทำอะไรนั่งกรอกเอกสารวนไปจนวิตกกลัวได้เปลี่ยนตั๋วเลื่อนโรงแรมค่าใช้จ่ายก็สูงคือทุกอย่างเรา plan ไว้หมดขนาดคนไทยยังเข้ายากยากยิ่งกว่าขอวีซ่าไปประเทศอื่นอีกคือการกรอกไม่ได้ยากนะครับแต่มันยากตรงที่ว่าเราต้องจ่ายไปก่อน ปกติการขอวีซ่าเนี่ยมันแล้วแต่นะ <laughs> มุมมองแล้วกันก็ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือจะพิจารณาจากคุณสมบัติใช่ไหมก็คือส่งการงานการเงินอะไรที่อ๊อฟเคยพูดคลิปแต่ของไทยก็คือพิจารณาจากว่าจ่ายไปแล้วอย่างเช่นจ่ายค่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยจ่ายค่าประกันอย่างเงี้ยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับคนไทยไม่ต้องซื้อประกัน ของไทยจะเอาจากการจ่ายฉะนั้นก็คือเครียดเพราะว่าจ่ายไปแล้ว ของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าวีซ่ายังไม่ผ่านอย่าเพิ่งซื้อตั๋วจริงแต่ของเรา <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้บอกว่าต้องซื้อตั๋วจริงนะ Thailand Pass กรอกแค่เลขเที่ยวบินก็ได้แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วก็ต้องซื้ออยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมาเอาเที่ยวบินนั้นตามที่เราได้กรอกไป ได้รับ QR code แล้วค่ะกว่าจะได้ลงทะเบียนไป6รอบ <laughs> 6รอบคือ5รอบแรกไม่ผ่านใช่ไหม <laughs> ยังไม่เคยลงซ้ำเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าลงซ้ำได้หรือเปล่า แฟนคนฝรั่งเศสลงทะเบียน Thailand Pass วันที่1พฤศจิกาบินวันที่8พฤศจิกาแล้วถึงไทย9พฤศจิกาตอนนี้ยังไม่ได้อีเมลตอบกลับ ของต่างชาตินี่เหมือนจะได้ช้ากว่าของคนไทยนะ และหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้บาร์โค้ดตอนไหนคือเครียดไปกับแฟนด้วยช่วยแนะนำหนทางด้วยค่ะถ้าต้องเลื่อนวันบินใหม่ต้องจ่ายและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเช่นกัน กระทุ้งสถานทูตไปเลยครับฝรั่งเศสใช่ไหมเพราะว่าเราติดต่อโดยตรงไม่ได้ไงเราต้องผ่านเขา เล่าเหมือนที่พูดแบบนี้ไปเลยเนี่ยจะบินวันไหนจ่ายไปหมดแล้วเนี่ยแล้วเราก็ให้ชื่อนามสกุลกับหมายเลขพาสปอร์ตเขาไปด้วย แล้วเขาก็จะได้ไปเช็คให้เราไงตอนนี้เขาว่างขึ้นแล้วเขาว่างขึ้นแล้วไม่ได้ว่างงานแต่หมายถึงว่าไม่ต้องพิจารณา COE ให้เราแล้วไง ก็คือ240คนที่มาโหวตให้เนี่ยมีส่วนที่ยังไม่ได้ลงอยู่50กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม <laughs> ก็ตัดไปก็เหลือลงไปจริงๆแล้ว120คน ครับแล้วก็ได้ QR code แล้ว 9% ก็ตกประมาณ20คนนั่นแหละ1ใน6นะที่ได้นะงั้นก็รอกันไปก่อนนะครับคิดว่าได้ทันแน่นอนถ้ากลัวหรือกังวลก็กระทุ้งสถานทูตไปสถานทูตประเทศที่เราอยู่นั่นแหละให้เขาช่วยตามให้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆได้ QR code แล้วหรือยังไงก็อยากให้ช่วยแชร์ตรงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับคนที่ยังไม่ได้ลงแล้วยังไม่ได้เลยหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงแล้วแต่ยังไม่ได้เขาก็จะได้คลายกังวลกันมากขึ้นวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ